หมู่บ้านหนองบัวเหนือขาดแคลนทั้งน้ำทั้งไฟ ไม่มีไฟฟ้าไว้ใช้ในการเดินทางสื่อสารหรือต่างๆ ขาดแคลนน้ำ พืชผักไร่นาแห้งแล้ง มีผลกระทบต่อการเกษตรและการดำรงชีพ วันหนึ่ง หมู่บ้านหนองบัวเหนือได้ปรึกษาหาแนวทางแก้ไขปัญหา มีข้อเสนอแนวทางต่างๆ เกิดเป็นฝายกักเก็บน้ำ เพื่อบริหารทรัพยากรน้ำ และกังหันน้ำ สามารถผลิตไฟฟ้าได้ ตามแนวทางพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่ชาวบ้านนำมาเป็นแนวทางแก้ไขปัญหาในหมู่บ้าน เมื่อแก้ไขปัญหาประโยชน์ที่ได้รับก็ตามมา มีความเจริญทางการเกษตร มีน้ำใช้ในการเพาะปลูกพืช ทำไร่นา มีไฟฟ้าใช้ในครัวเรือน ในการเดินทางใช้กับเครื่องยนต์และเทคโนโลยีในการศึกษา มีอาชีพ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สิ่งที่ขาดสามารถเกิดขึ้นได้จากความสามัคคี สู่ความพัฒนาที่ยั่งยืน